กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะเรามาติดตามข่าวกันดีกว่านะคะสำหรับดาราผู้ล่วงลับไป Robin williams นั่นเองนะคะก็มีเหล่าเพื่อนๆในวงการนะคะจัดงานให้ค่ะ
ค่ะ
Poetry is about saying something from your
เพราะ Robin williams นะคะยังคงอยู่ในใจของทุกๆคนเสมอค่ะแม้ว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตไปกว่าหนึ่งเดือนเหล่าเพื่อนฝูงคนสนิทในวงการบันเทิงนะคะและก็พร้อมกับครอบครัวของนักแสดงคนดังเนี่ยจึงได้จัดงานรำลึกนะคะที่เขาสูญเสียไปที่เคอร์แรนเธียเตอร์นั่นเองในซานฟรานซิสโกค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซูซานชไนเดอร์นะคะภรรยาม่ายพร้อมกับลูกๆทั้งสามคนค่ะเชลดาชาซาลีนะคะโคดี้อลันวิลเลียมส์ค่ะก็ได้มาร่วมงานนี้กันอย่างพร้อมหน้าในงานเนี่ยมีการแสดงดนตรีนะคะแล้วก็การพูดแสดงความเคารพโดยมีบิลลี่คริสตัลนะคะเพื่อนสนิทที่สุดของเขาเนี่ยเป็นผู้เปิดงานแล้วก็ยังมีเหล่านักแสดงที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะต่างก็พร้อมใจกันค่ะมาร่วมกันในงานนี้อย่างคับคั่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวูปี้โกลเบิร์กนะคะสตีวีวันเดอร์ค่ะเบตมิลเลอร์เบนซิลเลอร์ค่ะจอชลูคัสนะคะมีเพนนี่มาเชลรวมไปถึงแดนนี่เดอวิโตค่ะซาร่ามิเชล ซาร่ามิเชลเกล่านะคะมีเจฟบริดเจสค่ะมินนี่ไดเวอร์และก็คนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทุกคนในงานนั้นนะคะจะใส่สายรัดข้อมือที่เขียนคำว่า Love the Stillness of Life นั่นเองนะคะเป็นการสื่อถึงความรักและก็ความคิดถึงที่ทุกคนเนี่ยยังมีให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา
Who is the mother of their children Zelda and Cody,
หลังจากงานนี้ นะคะทุกคนก็ได้ไปงาน เลี้ยงงานเลี้ยง
and finally his third marriage to Susan Schneider, whom he married in two thousand eleven.
รับรองต่อค่ะกันที่ West Westin Saint Francis Hotel นะคะที่อยู่ในละแวกเดียวกันนั่นเอง โดยงานทั้งหมดนี้นะคะได้เซลดาค่ะลูกชาเอ่อลูกสาวของ Robin williams นะคะเป็นคนคิดริเริ่ม และก็รวมไปถึงจัดงานให้ผ่านไปได้อย่างลุล่วงนั่นเองเซลดาเนี่ยเคยเผยนะคะไว้ว่าโลกนี้เนี่ยคงหม่นหมองค่ะ สีสันคงจืดจางไป แล้วก็เสียงหัวเราะคงลดลงไปไม่น้อย เมื่อไม่มีพ่อของเธออยู่ แต่เธอก็จะเข้มแข็ง แล้วก็เข้มแข็งพอที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ต่อไปในอนาคต อย่างที่พ่อของเธอเนี่ยเคย สอนไว้ค่ะ
There are few private moments shared online, but just four months ago, Williams posted this birthday message.
ค่ะ ก็เป็นที่รักมากๆเลยนะคะทั้งกับครอบครัวแล้วก็คนในวงการด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ